สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของที่นี่ThaiPBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเจ้าของบ้านแล้วบอกว่าเป็นของสะสม แต่สำหรับตำรวจนครบาลที่เข้าไปตรวจค้นคงจะตกใจไม่น้อยนะคะ หลังจากที่ได้รับเบาะแสว่าบ้านหลังหนึ่งที่ถนนดินสอ ย่านเสาชิงช้าเขตพระนคร เต็มไปด้วยอาวุธสงครามค่ะ และก็ได้พบจริง ๆ ค่ะ ภายในบ้านพักตำรวจได้ยึดปืนหลายชนิด เช่นปืนยาว สิบหก กระบอก ปืนสงคราม สิบ กระบอก ปืนสั้น สิบ กระบอก กระสุนกว่า สองพัน นัด กระสุนระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวน หนึ่ง ลูก และระเบิดควัน หก ลูก ตำรวจบอกว่าเจ้าของบ้านพักคือนายชัดสัจจะ มีอาชีพรับแปลเอกสาร แต่การสอบสวนเบื้องต้นนายชัดอ้างว่าชอบสะสมอาวุธ และมีคนนำปืนมาขายต่อให้กระบอกละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ถึง สองหมื่น บาทขึ้นไป และซื้อไว้เพื่อเก็บสะสมเท่านั้น ปืนบางชนิดมีทะเบียนนะคะ แต่ว่าบางชนิดไม่มีทะเบียนใบอนุญาตค่ะ
ไม่ไม่ใส่กล่องมันอยู่